เป็นที่ชัดเจนแล้วสำหรับนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย แม้รัฐบาลจะไม่มีการบรรจุอยู่ในถ้อยแถลงของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภา แต่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ใช้โอกาสในการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา ระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 กันยายนที่ผ่านมายืนยันจะดำเนินการนโยบายดังกล่าวในช่วงระยะเวลาเร่งด่วนภายใน 3 เดือนนี้ และประชาชนทุกกลุ่มสามารถใช้บริการรถไฟฟ้าได้ในราคา 20 บาทตลอดสายทาง เพื่อสร้างความเท่าเทียมให้กับประชาชน เริ่มนำร่องเส้นทางรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ช่วงบางซื่อรังสิต บางซื่อตลิ่งชัน และรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงบางใหญ่เตาปูนก่อน เนื่องจากทั้งสองโครงการอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคม ซึ่งสามารถดำเนินการได้ทันทีส่วนเส้นทางอื่นที่ยังไม่กล่าวมานั้น กระทรวงคมนาคมจะรวบรวมสัญญาสัมปทานเดินรถของภาคเอกชนทุกรายทุกเส้นทาง พร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อเจรจากับผู้ที่ได้รับสัมปทานทุกราย ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการเจรจา พร้อมย้ำภายในระยะเวลาไม่เกิน 2 ปี ประชาชนจะได้ใช้บริการรถไฟฟ้าทุกสายทางในราคา 20 บาท
นโยบายนี้จะทำเพื่อคนทุกกลุ่ม นอกจากกลุ่มที่มีรายได้น้อยมาใช้รถไฟฟ้าในราคาถูกแล้ว ยังได้ช่วยทำให้พี่น้องประชาชนที่ปัจจุบันใช้รถยนต์ส่วนบุคคล หันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนรถไฟฟ้ามากขึ้น เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัด ลดการใช้พลังงาน และที่สำคัญคือปัญหามลพิษ PM 2.5 เรื่องรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย โดยจะยกตัวอย่างประกอบนะครับ ถ้าบ้านของท่านอยู่ในพื้นที่รังสิตจะเดินทางเข้ามาในเขตชั้นในกรุงเทพมหานคร เช่นมาที่สยามสแควร์ ท่านสามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงจากสถานีรังสิตมาสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านก็สามารถต่อสายสีน้ำเงินไปยังสถานีสวนจตุจักรเพื่อไปต่อสายสีเขียวไปยังสถานีสยามสแควร์ ซึ่ง ปัจจุบันนั้นท่านจะต้องเสียค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้น 108 บาท หลังจากนโยบายนี้ประสบความสำเร็จประชาชนจะเสียค่าโดยสารเพียง 20 บาทตลอดสาย
อีกหนึ่งนโยบายที่กระทรวงคมนาคมต้องเร่งดำเนินการพร้อมๆกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือการร่วมผลักดันเพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมย้ำว่าในส่วนของกระทรวงคมนาคมพร้อมสนับสนุนภาคการท่องเที่ยว โดยเตรียมเจรจากับหน่วยงานด้านความมั่นคงในการขอเพิ่มเวลาจัดสรรการบินหรือสล็อตจากกองทัพอากาศเพื่อรองรับในช่วงฤดูการท่องเที่ยวที่จะเริ่มขึ้นในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้
สิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว โดยเฉพาะช่วงไฮซีซั่นที่จะถึงเนี่ยนะครับ จะทำยังไงที่เราสามารถจัดสล็อตอย่างไรเพิ่มเติมให้ได้ เพื่อจะทำให้สายการบินเข้ามาในประเทศไทยเยอะที่สุดทางกองทัพอากาศเองมีสล็อตในช่วงเช้าไว้พอสมควร สล็อตที่ทางกองทัพไม่ใช้ถ้าแบ่งส่วนหนึ่งมาให้กับทาง บริษัทท่าอากาศยานไทยเนี่ยนะครับเราก็สามารถเพิ่มเที่ยวบินได้เป็น100เที่ยวนะครับคนก็เป็นหมื่นหมื่นกว่าคนต่อวันละอันนั้นก็เป็นสิ่งที่แก้ปัญหาเร่งด่วน
อย่างไรก็ตามเพื่อให้นโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาดำเนินการได้เร็วที่สุด กระทรวงคมนาคมจะประชุมเพื่อมอบนโยบายในการดำเนินงานให้กับหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจในสังกัดอีกครั้งในวันที่ 14 กันยายนนี้ จากนั้นรัฐบาลก็พร้อมเดินหน้าแก้ไขปัญหาค่าครองชีพและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม นภศรแก้วคำ รายงาน